สวัสดีครับ อยู่กับพี่เขียวเหนี่ยวทรัพย์ครับวันนี้ พาพี่เขียวมาวิ่ง ทรายไปส่งผู้รับเหมา สักเที่ยวก่อน ฝนก็ ครึ้มทั้งวันครับเมื่อวานก็ตกทั้งวันวันนี้ ตกตอนเช้าครับ ยังแฉะๆอยู่เลย ดูดิ ว้าว ดูดันมากครับรถตัก ไฟข้างบนไปโดนอะไรเนาะสองดวง จะต้องรื้อมาทำใหม่ ทำหมวกไฟใหม่ซะละ เอา เป็นอะไรดึงดังดึงดัง แสดงว่าเบรกไม่มีก็เลยดึงเกียร์ถอยเอา รถตักรุ่นนี้เลี้ยวล้อหลังนะครับไม่ได้เลี้ยวเอว มันจะขับยากกว่าเลี้ยวเอวนะเพราะว่าเลี้ยวเอวเอวอ่อนเขาเรียกว่าเอวอ่อนมันจะเลี้ยวได้เยอะ พี่เขียวเหนียวซับยังไม่ได้ใส่ผ้าใบครับ ว่าจะเอาไปก็ฝนก็ครึ้มๆกลัวพ่อใหญ่สีไม่ใส่ให้ก็เลย ยังไม่เอาไปใส่ให้ฟ้าเปิดสักนิดนึง เมื่อเช้าก็ ว่าจะเอาไปแหละแต่ก็ครึ้มมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นโรงงานผลิตอิฐบล็อกครับ อิฐบล็อกอิฐบล็อก ทรายพวกนี้ถ้าเปียกมันจะเป็นสีเทาๆแต่ถ้าแห้งมามันจะเป็นสีเหลืองๆ ถ้าขายเป็นตันนี่ได้เปรียบครับแต่ถ้าขายเป็นคิวนี่เสียเปรียบ เพราะว่ายิ่งเปียกมันยิ่งใส่ได้เยอะครับ แต่ขายเป็นตันเนี่ยส่วนมาก ได้เปรียบแน่นอนเพราะทรายเปียกมันก็ต้องหนักอยู่แล้วเนาะ รถตักคันนี้ทนมากเลย หาเงินให้กับเจ้าของมา นับไม่ถ้วนแล้วครับทนจริงๆรถตักรุ่นนี้ แต่ผมชอบเลี้ยวเอวมากกว่าเอวอ่อนมากกว่า ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ พี่เขียวเหนี่ยวทรัพย์ สายเขียวเขารู้ดีครับ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เขาว่า สอบผ่านแล้วครับวิ่งลูกลัง ระยะทางไปกลับน่าจะ50 กิโลครับ วิ่งมาแล้วครับเอามาลงโกดัง แล้วก็ เอามาวิ่งทรายเดี๋ยวจะถอดเอาเบาะนะครับ ไปหุ้มให้ใหม่ ใครซื้อเนี่ยจะหุ้มเบาะให้ใหม่ครับ เบาะคนซ้อนกับเบาะคนนั่งครับ อย่าให้แต่งอะไรมากเลยครับเพราะว่ามันแทบไม่เหลืออะไรแล้วครับ แต่งไปเดี๋ยวงบมันบานไปอีกแค่นี้ผมก็ว่าสวยแล้วแหละ ว่าทำไมเวลาเบรกมันต้องถอยหลังด้วย เนี่ยเห็นไหมมันถอยหลังแสดงว่าแกไม่ได้เบรกแกใช้เกียร์ถอยเอา ต้องใช้ฝีมือเลยนี่ ขับอย่างนี้ก็ไม่อายใครแล้วครับรอแล้ว ฮีโน่ เดี๋ยวจะพาขับไปดูที่เท วันนั้นให้ช่างยูดูไฟเรือนใหม่บอกว่ามันต้องมีกล่องควบคุม นะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำที่ เสียจู ช่างยูบอกว่ารถคันนี้มันไม่มีกล่องควบคุมมามันต้องไปซื้อกล่องควบคุมแยก เดี๋ยวจะเอาไปทำที่เสียจูครับ มันตัดระบบไฟไม่ขาด ยังขึ้นเต็มหน้าจอเหมือนเดิม ครับ ไฟก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะ ไปเกียร์สองให้ดูนี่ สบายเลยแรงอันนี้ ท่านผู้ชมหลายคนก็โทรมาถามว่าหาราคา500,000ผมบอกเลย500,000มันซื้อมาซ่อมนะไม่ได้ซื้อมาใช้ <laughs> หาเมการาคา500,000อ่ะ ทุกคนลองคิดดิ ถึงจะเป็นหัวไม่มีแคปมันก็ซื้อมาซ่อมอยู่ดีนะราคาเนี้ย คุณจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในมันยัดอะไรไว้บ้าง ซื้อเอารถพร้อมใช้ดีกว่าอย่าไปซื้อรถมาซ่อม คุณซ่อมไปคุณก็ไปบวกค่าช่างค่าเดินวิ่งอะไร ค่าเสียเวลา ค่าน้ำมันที่ต้องเปลี่ยนสมมติว่าเปลี่ยนเฟืองท้ายเขายัดไส้มาเปลี่ยน เฟืองท้ายออกมันก็ต้องเปลืองไปทั้งน้ำมัน ค่าแรงช่างค่าอะไรก็ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะจบไม่จบ ทำตัวหนึ่งไล่ไปตัวหนึ่ง ทำอย่างหนึ่งไล่เป็นอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ซ่อมง่ายๆเด้อย่าไปหารถต้นทุนต่ำราคา500,000เนี่ยมันจะได้พวกฮีโน่สมอ เงินตอนเดียวคัสซีไทยอย่างเงี้ยน่ะอันนั้นได้สภาพดี หน้ายักษ์500,000ก็ยังถือว่า หายากนะราคา500,000หน้ายักษ์ ส่วนมากหน้ายักษ์จะอยู่ราคา580,000เกือบ600,000นะ อย่างคันนี้ก็ไม่ได้ขายแพงอะไรมากมาย720,000นะครับ มาต่อรองเอา คนบอกว่า ซื้อรถมันต้องมีการต่อรองมันถึงจะเป็นการซื้อ ผมก็เอา ไม่ได้ว่าดอกอยากต่อผมก็ตั้งราคาให้ต่อ ถ้าไม่ต่อมันเหมือนกินข้าวคำเดียวมันเหมือนกินข้าวไม่ได้กินน้ำเนาะบางคนก็ว่าอย่างนี้ ส่วนสไตล์ของผมส่วนมากขายรถผมจะบอกขายราคานี้เลยไม่ต้องต่อหรอกคือสมมาดูรถแล้วสมน้ำสมเนื้อก็ซื้อครับถ้าไม่สมน้ำสมเนื้อก็ กลับบ้านนะไปดูคันใหม่ การซื้อขายรถมันก็มีสมหวังและผิดหวังครับ จะไปหวังผลว่าคนมาดูต้องซื้อทุกคนไม่ใช่ บางคนตั้งใจมาซื้อรถราคา300,000พอได้รถจริงๆได้ราคา800,000ก็มี บอกเราหารถราคา500,000พอซื้อจริงๆไปซื้อราคาล้านกว่า ก็มี นะครับผมไม่หลงกลแล้วนะครับ ใครมันจะชอบรถขี้เหร่เนาะ คนทุกคนมันชอบรถสวยหมด เคยได้ยินไหม คำว่าสวยแพงก็สู้นะ คำว่าถูกใจนะไม่เกี่ยงราคา เนี่ย นะครับ ตีโจทย์ให้กับคนหารถต่ำเกินไปบางทีมันก็ลำบากคนหาผมก็ มันก็ทำให้คนหาเนี่ยเขาเสียกำลังใจ พอหามาแล้วพอมาดูก็ไม่ถูกใจ เดี๋ยวก็ว่านั่นว่านี่เหมือนเราซื้อ ข้าวกินนี่แหละเอา กับข้าวนี่กินน่ะไปซื้อร้านไหนคนที่เข้าไม่เข้าอ่ะ กับร้านที่มีคนเยอะๆคนว่าร้านไหนมันจะอร่อย แล้วร้านอร่อยมันเคยของถูกไหม ส่วนมากมันไม่ถูกเด้ เขาใช้วัตถุดิบที่ดี คนว่าอร่อย ก็ไปกิน ส่วนร้านที่วัตถุดิบไม่ดีไม่อร่อยแต่ขายถูก มันก็มีลูกค้าหลายหลายหลายลูกค้ามีให้เลือกหลายแบบลูกค้ามีหลากหลาย รถก็เหมือนกัน บางคนก็ซื้อรถที่มันเข้ากับเงินตัวเองที่ตัวเองมีอยู่ แต่ผมบอกเลยถ้าทำอย่างนั้นน่ะเป็นมือใหม่จุกครับ ซื้อไปแล้ววิ่งไม่ได้ครับต้องเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำโน่นทำนี่ก็ฟาดก็ไป 4-5 หมื่น เหมือนเดิมครับ ซื้อรถ NPR 115เขาตั้งไว้180,000 190,000ไม่ดูว่าข้างล่างมันเป็น5น็อต มันไม่ใช่ F หน้า F หลังเกียร์ยังไม่เป็นเกียร์ล็อกเลย พอเอาไปวิ่งกับเขาวิ่งไม่ได้ครับพอกระชากหน่อยก็เพลาขาด ทีนี้คุณไปซื้อเสื้อเพลามา เส้นหนึ่งก็30,000 40,000อ่ะเส้นหนึ่ง40,000อ่ะ เสื้อ F อ่ะ คานหน้าอีกครับประมาณ10,000 ค่าช่างดัดแปลงครับ รวมใส่รวมดัดแปลงยังไม่หนำต้องไปซื้อกระทะกับยางกับกระทะอีกนะ กระทะก็ต้องซื้อใหม่จาก5น็อตเป็น6น็อตนะครับ คุณว่าเท่าไหร่อ่ะ ทีนี้พอใส่เสื้อ F เข้าไป เบรกไม่อยู่ครับ เบรกไม่อยู่เพราะว่ากระบอกเบรกข้างบนมันเล็กครับ กระบอกเบรกที่อยู่ตามล้อมันใหญ่ครับต้องย้ำ ประมาณ2ครั้งครับถ้ามีครั้งแรกก็น่าจะอยู่ลึกๆอ่ะอันตราย ไหน ที่ไหน
บุฟเฟ่
ที่ไหน
เดี๋ยว
ไหน
ตามมา
แล้วทีนี้พอเอามาใช้จริงๆ เกียร์ ไปกับเสื้อเพลาไม่ได้ ใส่เฟือง6เกียร์ไปไม่รอดครับ ก็ต้องมาเปลี่ยนเกียร์ล็อกกี้อีก ต้องมาเสียเงินอีก 35,000 ค่าช่างอีก หัวหมูอีก โอ้โห บานครับแสนกว่าบาท นะครับกว่าจะเป็นรถให้คุณน่ะ สู้ดีคุณเพิ่มเงินขึ้นมาอีกแสนกว่าบาท เป็น 350,000เนี่ยซื้อรถพร้อมใช้จะไม่ดีกว่าบอ ให้คิดคำนวณดีๆถามผมนี่ผมเป็นคนปั้นรถมาเนี่ย ผมหมดไม่ใช่น้อยๆแต่มันมีทางลัดนะ ผมจะบอกให้ใครที่รถเสื้อเพลา เล็ก เกียร์เล็กเนี่ยมีทางลัดนะใส่เกียร์สโลกลางครับ ใส่ไปเลย รับรองว่าคุณไม่ได้กระชากแล้วกันน่ะ คุณรู้ว่าที่จะติดลมอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณอย่าขับไปจนติดลมแล้วค่อยใส่สโลไม่ใช่ คุณต้องดึงสโลตั้งแต่ออกตัวนี่ไปให้มันผ่านพ้นไปได้มันจะไม่เป็นไร ไอ้สโลกลางไอ้เพลาข้าง แต่ว่าไอ้คนเข้าใจผิด คิดว่าขับไปแล้วไปติดค่อยดึงสโล พอคุณออกตัวมันก็ขาดครับมันใช้สโลไปไม่ถูก ถ้ารู้ว่าทางมันน่วมอ่ะ ก็ต้องดึงสโลจอดดึงสโลก่อน นะ นี่ครับถึงแล้วครับที มีเคล็ดลับมาฝากมาบอกกัน วิทวะอยู่ไหมเนี่ยเขาไปกินข้าวกันหมดแล้วมั้งนี่วิทวะ วิทวะอยู่ไหนวิทวะ รับสมัครผู้รับเหมาจำนวนมากครับ อุ้ยตายแล้วลืม ยังค้างอยู่เกียร์5อยู่เลย ลืมถอนเกียร์ อุ้ยตายเกียร์ถอยนี่หว่า มันขับทั้งโรบอคอปทั้งอะไรมั่วอีตัวไปหมดมันก็หลง เทตรงไหนอะ ที่ในหมู่บ้านนี่แหละ ที่ตรงไหนจ๊ะ มันสวย ยึดบ้าไปไหน
เขา
มาแล้วป่ะใช่ไหม นี่แหละ
น่าจะจริงไม่รู้